ขอโทษที่เขาไปเป็นมันยังกินกองซะแล้วน้องกงเกงมันนองปองเปงมันนองงงเงงอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ก็เมื่อกี้ไม่แฟนเห็นอะไรอะไรในชีวิตเธอคืออะไรเอาใหม่ขอเอาใหม่สิใส่รอบสิ
ขอโทษที่เขาไปเป็นมันยังกินกองซะแล้วน้องกงเกงมันนองปองเปงมันนองกงเกงมันงงงงงงอะไรชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมันยังกินกองซะแล้วน้องกงเกง แล้วก็ขอโทษที่เขาไปเป็นมันยังกินกองซะแล้วน้องกงเกงมันนองปองเปงมันนองงงเงงมันนองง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 งอะไรชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็น
ยังไม่จบอีกเหรอ
เหนื่อยแล้ว เอ็ด132 133 134 135 137 38 30 137 138 139 140 141 143 144 145 146 147 148 149 150 100 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 160 61 163
Oh no!
61 161 6 160 61 162
Yeah.
163 164 160 15 100 166 167 168 169 170 171 172 173 174 175 176 170 78
Oh no!
179 100 100 180 181 182 183 82 183 184 185 186 187 188 189 90 190 191 193 192 193 194 195 196 197 190 แล้วก็98 198 199 100อะไรไม่รู้อ่ะได้แค่นี้
199แล้วอะไรล่ะ
200ไง
อ่าฮะโอเคอ่ะเอาครบแล้วถือว่า ภารกิจสำเร็จ โอเคยังดีใจไหม
จำได้ที่โรงเรียนคุณครูสอนไงหนูจำได้
อ่าฮะ โอเคทีหลังจะไม่ทำผิดอีกนะครับเวลาแม่แพนสอนอะไรให้จำนะ โอเค
หนูเห็นนานแล้วเดี๋ยวว่าถ่ายคลิปอะ อ่ะ